โบ้ยพี่น้อง เบิ่งเอา แม่นอีหยังนี่ ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นใส่อันใส่อย่างน้อยป่ะนี่ใส่ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ใส่เครื่องในงัวแล้วก็ใส่เบคอนแล้วก็ใส่วุ้นเส้นโบ้ย ที่แน่ๆเอาใส่ปากแซ่บเลือดสมันเต็ม หิมะบัดที่นี่มาลุยเต็มถาดคือเก่าพี่น้องพี่น้องจ้าพี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันวะจ้าคอยก็สบายดีอยู่โบ้ยเลิศสแมนแตน มามามาซอยกันซอยกันมาสิมามาซอยกันซอยกันออกมาซอยออกมาซอยมาซอยยำอย่างนี้ยำ <laughs> ยำซีฟู้ด มันบ่เป็นยำซีฟู้ดตัวนี้มันเป็นยำอันนี้มันเป็นยำลูกชิ้นเนื้อแล้วก็อัน ใส่เครื่องในงัวลูกชิ้นเนื้อเครื่องในงัวผ้าขี้ริ้วไม่จ้าผ้าขี้ริ้วห่อทองคือยายชมพู่นี่จ้ะผ้าขี้ริ้วห่อทองนะคะผู้ใดอยากสวยอยากงามสั่งครีมยายชมพู่เลยสั่งครีมยายชมพู่นะคะจะได้สวยใสเหมือนยายชมพู่ เชียบเท่านี้จ้ะพี่น้องสุขุสู่คนเอา แก้วเปล่าตัวนี้เอามองเห็นบ่ มองเห็นบ่นี่แก้วน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งนะคะ เปิดจะมันจะได้เปิดโค้กก่อน วันนี้ดื่มโค้กนะคะ โค้กเขาเรียกว่าดื่มถ้าเราดื่มน้ำเราเรียกดื่มนะคะอย่าเรียกว่ากินน้ำนะคะดื่มน้ำค่ะดื่มน้ำ <laughs> เป็นผู้ดีมาบัดนี้เอ้านี่เขาไปแล้วนี่อยู่นี่ <laughs> นี่ตะเกียบอันนี้ก็ส้มเลือดสมัยแต่เลย เต็มถาดที่เก่าหรอพี่น้องสุขุสุคน นี่โค้ก ซา เดี๋ยวรอมันนี่ก่อนรอมันอยู่มันสิเทหมดเลยสิเทหมด วอนผ่านใจลม เจ้ามักเพลงนี้บ่เพลงอย่างหมู มันหมดหรือยังล่ะ ออกมาจะไหม <laughs> เชียเจ้านี่จะพี่น้องทุกคนทุกคน เลิศสมัยแต่น วันนี้พวกเจ้าจะมองเห็นชัดๆ ลุยนะคะ โบ้เลิศสมัยแต่นเลย ไปถึงถาด พุ่นอันมันเป็นผักขี้ริ้วห่อทอง แซ่บ เลิศ อันนี้ก็เป็น เบคอน ผักขี้ริ้วห่อทองมันแบบว่า มันละลายในปากเลย ลวกเอาลวกเอาจะไปลวกโดนนะลวกโดนมันเหนียวลวกพอให้บดีพอให้มันสุกอะมันเหี่ยวนะ อืม อืม เลิศเหมือนกัน ไม่กินผักหรอ อืม แซ่บ อืม แซ่บพอแซ่บพอ ผักอันนี้ผักอันนี้ ผักอย่างนู้น ผักสลัด อืม เลิศ อากาศไม่ค่อยดี อากาศที่ฝนสิตกเป็นครึมๆมันคือตกเมื่อคืน เป็นแบบนี้มา3-4 มื้อหรอก เลิศ ไม่อันไหน ทานเนาะ มันทานเบิดมือมันมือมันขึ้น เผ็ด ลูกชิ้นนั่น เอ็น ลูกชิ้นงัว ลูกชิ้นหมาบุ แซ่บ ผักชี เผ็ด เสียงจูบน้ำแข็งมันมีเสียงตดเด้ คันเสียงตดนี่สิดังกว่านี่ <laughs> สมัยยุคโควิดตดได้ แต่ว่าจามบ่ได้ ตดได้ ถ้าจามนี่คุณอย่าเบิ่ง บ่ได้ จามกับไอบ่ได้แต่ว่าคันตดตดโลดบ่เป็นหยัง เป็นกัน สมัยก่อนนี่ ว่ามันช่วงโควิด สิไอกับจามกบเกลื่อนตดเจ้าของบ่ รสขึ้นก่อน พวกเรากินข้าวเที่ยงกันไงกันกินกัน น้ำมันเส้นพริกหลายครับพริกเต็มถาดเลยพุ่นล่ะ แล้วบอกพริกเต็ม เผ็ด เผ็ดนี่ เผ็ดแบบว่าเผ็ดหูหลีบเลยอะ รส แซ่บครับ เส้นยาวอยู่ เป็นแต่ได้ลูกเขยไก่ แฟนคลับถามว่าน้องไทยมีแฟนหรือยังยังอายุ21 ปี มันมีแฟน อยากมีแฟนอยากมีแฟน อยากมีแฟน ทำไมท่านมีแฟน แล้วสิแม่นจังเลยเพื่อนบอกวางสิอันแม่ถามน้องไทยว่าน้องไม่อยากมีแฟนตี อยากมีแฟนอยากมีแฟน อยากมีแฟนที่เบาเหรอลูกเขาไม่จีบอะไรอยู่ เบายังไม่ได้เที่ยว ก็ไม่จีบหลายคนว่าเอา ยังไม่ได้เที่ยวของใครป่ะ ใครมีแฟนนะน้องไทยว่าอ่อน เลยปากเอา น้องไทยว่าใครมีแฟน มันสิไปเที่ยวใส่บ่ได้ ไปกับหมู่ก็บ่ค่อยได้ ต้องไปกับแฟน ไปนี่มันบ่ได้ บ่ชอบ เห็นบ่ แต่ไปเที่ยวกับหมู่กับพวก มีแฟนแล้วก็สิมาหึงกันอีก มาหึงกันอีกบ่สบายใจอีก ทางที่ดียังบ่เอาหรอกแม่โอเคตามใจ เฮ็ดงานก่อน เฮ็ดงาน เวลาบ่ได้เฮ็ดงานก็ไปเที่ยวสินะความคิดดีเนาะแต่เพื่อว่าแฟนได้ผู้ใดก็ได้ ไม่ผมกับแฟน เฮ็ดงานกัน พากันเฮ็ดงานเก็บเงิน หลักไปเที่ยวใส่กับไปเที่ยวแบบนี้ อายุตั้ง30จังเอาผัวเนาะบ่อยากว่าปะ บอกกับลูก อายุตั้ง30จังเอาผัว มีแฟนหลังแต่งงานเลย ขันมันบ่ดีเลิกแม่มันหลดบอกกับลูก มันว่า เขาได้ผัวมากผู้ชายบ่ดีเลิกเลยลูกเลย ไปหาไหม สอนลูกสอนดีครับ <laughs> เนาะหาแม่มันจะได้ดีผมลูกสนับคนที่มีแฟนน่ะคนที่มีผัว เจ้า ใช่ แซ่บ เผ็ด ไปงานไปงานแต่เช้า ผ้าพาดบ้านอยู่ลืมมึง เช็ดปากซะเอา เฮ้ยฮะ หวานหวาน หวานคือยายชมพูเลย โอ้ย เผ็ด เรื่องแซ่บ เราจะมันแต่แรกนี่เห็นบ่ ผ้าขี้ริ้ว เสียงหยับหรือหมูปะ มันเลิศ น้ำก่อน ว่าเราชูชีมาให้แม่ ตั้งหาหกกล่องแม่บอกกิน เอาไปให้เด็กน้อยข้างบ้าน เด็กน้อยแฝด ซูชิ เบื่อซูชิหรอ แม่ก็ไปเอาซูชิเว้ย เพราะว่าแม่เบื่อ แม่ก็ไปเอา น้องก็เอามาให้แม่ ตอนนี้มาเขียนจดหมายมาหาแม่ก่อนหรอก ว่าเขียนแม่เขียนมาบอกแม่ก่อน แม่บอกกิน ไม่ได้ เบื่อซูชิ เอาไปให้เด็กน้อยข้างแฝดเด็กน้อยข้างบ้านแฝด หาหกกล่อง คือเอาไปให้ เมีย หมูพ่อใหญ่ โทรไปหาเพิ่นเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่กินซีฟู้ดนะ หมู่พ่อใหญ่ที่เพิ่นน่ะมาเล่นพูลกับพ่อใหญ่อะเพิ่นตายแล้วเพิ่นเป็นมะเร็งน่ะเป็นมะเร็งในลำไส้เป็นมะเร็งในอหย่างน่ะ ในปอดในลำไส้ เพิ่นตาย บัดนี้เพิ่นอยู่คนเดียวไงเมียเพิ่น เมียหมู่พ่อใหญ่อยู่คนเดียวอยู่ข้างบ้านเนี่ยที่เพิ่นมักมาเล่นพูลกับพ่อใหญ่อยู่คนเดียวเดี๋ยวโตนเล่าโทรไปเอาซูชิบ่บ่เอาเพิ่นบ่กินอาหารทะเล เพิ่นบ่กินอาหารทะเลกินอาหารทะเลเพิ่นสิแบบว่าหน้าบวม หน้าบวมขึ้นมาเลยบางคนแพ้อาหารทะเลไง เอาไปเด็กน้อยข้างบ้านเมื่อเกียงนึงนะ มาแฝด ครอบครัวเป็นหลายนะ มีอยู่ประมาณ7 คนมาทางกันจริงนะ มาแฝดทางบ้าน นี่แม่ มีพี่สาว2 คน แล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งกับน้องแฝดน่ะจะคนน่ะ นั่นแหละนับเอาแล้วก็พี่สาวเพิ่นอายุทอน้องแต่ไทยเพิ่นก็มีผัวแล้ว คนก็ยุ่งกันแล้วก็ พี่สาวคนอีกคนหนึ่งที่ ออกคลิปน้องยายผู้กินทุเรียนนะจำได้ปะ อายุเท่าไหร่อายุ15 ปี15 ปีกว่าๆเนาะก็มีผัวแล้วก็มาอยู่เนี่ยอยู่บ้านน้ำกันเนี่ย อยู่กันหลายคนนะ ฝรั่งเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็อายุ15อายุ15 16เพิ่นก็เป็นสาวเพิ่นก็ มีผัวสินะ บ่คือคนเอเชียเฮาเนาะ คนเอเชียเฮานี่ ก็บ่ฮู้กัน คนเอเชียเฮาสิบ่มีแฟนง่ายบ่อายุ15 16ก็บ่ค่อยมีแฟนบ่สิบ่ค่อยมีผัวเนาะแม่นบ่ ก็บ่ฮู้กัน ไอ้สมัยนี้อาจสิเปลี่ยนแปลงแล้วก็บ่ฮู้เนาะ ยังยายชมพู่ดิ เลี้ยงลูกสอนลูกแบบสมัยโบราณ สมัยโบราณ ห้ามมีแฟน คันถ้าแบบว่าบ่พร้อมจังซี่นะ คันเฮายังแบบว่ายังบ่เห็นโลกกว้างนี่ถ้าเพิ่นมีแฟนนะลูกสิสอนลูกแบบโบราณ คันมีแฟนก็ต้องแบบแต่งงานแต่งงานกันก่อนจังซี่นะ เป็นกัน สอนแบบโบราณโบราณ น้องได้กับเสียฟังสิล่ะ จำกับ ก็คือฝรั่งคนเนาะ แซ่บ